บิดสะโพกด้วย สตางค์บิดสะโพกด้วยลูก มืออย่าลืมสะบัดลง ไออย่าลืมมือสะบัดลงด้วย ไป ไป จะได้แรงอีกแข็งแรงกว่านี้ ไป บิดสะโพกด้วย ออกเสียงดังๆโอเคมาเปลี่ยนให้เพื่อนขึ้นมาบ้างชินะมา เคนมา ไอโกะมาลูกอันโกะ ไปตั้งขายังไงตั้งขายังไง4 นาฬิกาลูกข้างหลัง4 นาฬิกาตัวเองเตะถึงไหมไม่ถึงขยับเข้า บิดสะโพกด้วยลูกแรงแรง แรงแรง แรงแรงกว่านี้ ไป ดังอีก ดังอีก เอาอีก เอาอีกเอา น่ะ ใครยังไม่ได้เตะลูกมาขึ้นมามา มาลงมา มา ไปเริ่ม นั่นแรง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  แรงแรง ออกเสียงด้วย เอาอีก บิดสะโพกด้วยลูก บิดสะโพกอีกนิดนึงอีกสองรอบอีกสองรอบ รอบสุดท้ายครูขอแรงที่สุดในชีวิตเท่าที่จะแรงได้รอบนี้เราเหมือนเราจะคัดทีมชาติแล้ว1 2 3เอา โอเคไปกลับเข้าที่ อ่ะวันนี้เราได้อะไรกันบ้าง เรียนมวยได้เตะอยู่แล้วอะไรอีก ได้ยืนท่ามวยปกติยืนท่าอะไรคะ